ค่ะกลับมาคุยกันต่อกับรายการคุยทุกเรื่องกับสนธินะคะ แล้วก็มาแล้วค่ะ เจ้าของรายการนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ถามว่าการเมืองสนใจไหมสนใจ แต่ว่าฟังแล้วก็ตอบกับตัวเองว่ามันก็เป็นของมันเช่นนี้แหละ
เนี่ย
ค่ะ
คือมันก็เหี้ยแล้วมันก็ชั่วของมันเช่นนี้แหละเขาจะโหนงแล้วจะให้ตอบยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
มันคือ สิ่งที่เราตอบว่ามันก็เป็นของมันเช่นนี้แหละเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราพูดมานานแล้ว เราพูดจนปากเปียกปากแฉะมาเป็นปีๆแล้ว คนไม่ฟังกันเอง เพิ่งจะมีช่วงหลังที่พันธมิตรเริ่มฟังและเริ่มเข้าใจ หลังจากที่เราพูดมาตั้งนมตั้งนาน นะว่า สรุปก็คือการเมืองเมืองไทยตราบใดถ้าเรายังมีนักการเมืองระบบการเมืองแบบนี้พรรคการเมืองแบบนี้ มันชั่วและมันเหี้ยทั้งนั้น
อืม
ไม่ว่าพรรคไหนก็ตาม วันนี้เราบอกไอ้พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มันใช้ปฏิการรัฐสภาแล้วมันยกมือให้พวกมันชนะไปหมด จนกระทั่งคุณนิพิษสสพัทลุง โทรศัพท์มาเข้ารายการ สภาท่าพระอาทิตย์ แล้วก็บอกว่า พวกผมยกมือในสภายกกี่ครั้งก็แพ้ทุกครั้งเพราะเขารวมตัวกันเขายกจนเขาชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งประชาชนแล้ว นะเอาละคุณนิพิษพูดที่น่าสงสาร แต่ผมก็อยากจะเตือนว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันทำกันอย่างนี้
ค่ะ
พอเรามองย้อนหลังกลับไป สมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้วพรรคร่วมพรรคประชาธิปัตย์มันก็ยกมือให้ชนะเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
โดยที่ไม่คำนึงเลย ว่าเหตุผลจะเป็นยังไง
ค่ะ
อ่า
อาจารย์ทวิตจิตสมบูรณ์เป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่ม.สุรนารีแกเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นาซาแกเขียนบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยนักการเมืองเขานี่ Republican Democrat โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย พรรคแต่ละพรรคเนี่ยจะมีประมาณ 25% ที่มันไม่ลงคะแนนเสียงตามที่พรรคมันลง
อืมค่ะ
อืม
แต่มันจะลงคะแนนเสียงตามความถูกต้อง
ค่ะ
เราเคยมีเราเคยเจอไหมเราไม่เคยเจอเลยแม้แต่ครั้งเดียว เลวที่สุดก็คือว่าไอ้พรรคการเมืองสมาชิกพรรคซึ่งอยู่ในพรรคการเมืองพรรคนี้ซึ่งกำลังยกมือเนี่ยมันทนไม่ไหวมันงดออกเสียง
ค่ะ
เข้านั้นมันก็โดนพรรคกระทืบตายละ
ใช่
อย่างนั้นเนี่ยสุดยอดของมันแล้วนะแต่ของเดโมแครตหรือริพับลิกันคือว่าถ้าเขาไม่เห็นด้วย กับพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นพรรครัฐบาลกำลังเสนอเรื่องนี้มาเขาก็จะลงให้ฝ่ายริพับลิกัน
อืมค่ะ
ริพับลิกันก็จะลงให้ฝ่ายเดโมแครต
ค่ะ
จะประมาณ 25% เนี่ยจะสวิตช์ไปสวิตช์มา อย่างน้อยที่สุด มันก็ทำให้การเมืองเนี่ยมันพอที่จะมีอนาคต แต่พอผมศึกษาการเมืองเมืองไทยมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ไอ้พรรคการเมืองเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าไอ้อีพรรคไหนก็ตามมันเป็นพรรคที่ทำลายชาติทำลายบ้านทำลายเมืองทั้งสิ้น ยกตัวอย่าง ผมคิดให้คิดง่ายๆ ไปต่างจังหวัด เห็นป้ายไหม ยิ่งลักษณ์ขึ้นป้าย
ค่ะ
ค่ะ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเลือกตั้ง มาตามรัฐธรรมนูญ แสดงว่าเชิดชูรัฐธรรมนูญ 250 แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยยิ่งลักษณ์กำลังจะล้างรัฐธรรมนูญ 250 เพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญอ้าวแล้วเวลามึงได้มามึงทำไมมาอ้างรัฐธรรมนูญ 250 ล่ะเห็นไหมมันขัดกันละ
ค่ะ
อันที่สอง ผมเบื่อจังเฉลิมอยู่บำรุงผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับการเลือกตั้งมา ผมเป็นตัวแทนประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างอภิสิทธิ์ทุกอย่างตัดสินกันในสภาเฉลิมก็บอกทุกอย่างตัดสินในสภาเพราะว่าผมเป็นตัวแทนประชาชน มันพูดอย่างไม่ละอายปากว่ามันเป็นตัวแทนประชาชน แต่คนสั่งงานเนี่ย ก็คือคนที่สกายเข้ามา
ค่ะ
มันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเป็นสกายธิปไตย ทุกวันนี้ การสั่งงานการตั้งครม.ทุกอย่างมาจากทักษิณหมดที่เมืองนอกแล้วมันเป็นประชาธิปไตยที่ไหนไอ้พวกเสื้อแดง ใช่ไหมไอ้พวกหมอเหวงไอ้ตูเต้นไอ้ตูจตุพรไอ้เต้นณัฐวุฒินี่ประชาธิปไตยของบิดาอะไรของคุณนึกไงวะ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเป็นประชาธิปไตยทำไมคุณตัดสินใจเองไม่ได้ ทำไมคุณจะต้องรอทักษิณสั่ง แล้วข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถูกยืนยันโดยบทความสองบทความบทความแรกคือนักเขียน ข่าวของ New York Times ชื่อโทมัสฟูลเลอร์ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
โทมัสฟูลเลอร์เขาบอกว่านี่คือประชาธิปไตยที่ตลกเป็นประชาธิปไตยที่ผ่านทางรีโมทคอนโทรล
อืม
ก็คือ ตัวคนสั่งการคืออาชญากรที่หนีคดีแล้วไปอยู่เมืองนอกแล้วโทรศัพท์สั่งการให้ลงคะแนนเสียงอย่างนี้ให้เดินหน้าอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ตำรวจคนนี้ต้องเป็นคนนี้คนนี้คนนั้นต้องเป็นคนนี้ นี่คือโทมัสฟูลเลอร์เขียนและหลังสุดฟิลิปคันนิงแฮมส์เขียนลงใน South China Morning Post ก็ confirm เหมือนกันว่าในที่สุดแล้ว ทักษิณเขาเรียกว่าทักษิณ hijack รัฐบาลเขาพูดอย่างนี้ มันทางโทมัสฟูลเลอร์นิวยอร์กไทมส์ South China Morning Post ฟิลิปคันนิงแฮมส์ก็พูดเหมือนกันหมด ว่ารัฐบาลชุดนี้ก็คือรัฐบาลที่ทักษิณกดปุ่ม ถามว่าในระบบนี้ในโลกนี้มีไหม ไม่มี มีประเทศไทยประเทศเดียว และไอ้พวกฝรั่งหัวทองทั้งหลายไอ้พวกที่บ้าประชาธิปไตยบอกว่าเมืองไทยจะต้องมีการเลือกตั้งมีการลงคะแนนเสียงมึงมาดูสิไอ้ที่มันเป็นทุกวันนี้ประชาธิปไตยในบริบทอะไรของมึงเล่าให้กูฟังหน่อยไหม เข้าใจไหมแล้วไอ้พวกเสื้อแดงไอ้พวกควายแดงทั้งหลายไอ้ตูไอ้เต้นไอ้พวกไอ้หมอเหวงไอ้พวกนี้มันก็ยังอ้างว่านี่คือยายธิดาถาวรเศรษฐ์
ค่ะ
แม้กระทั่งยายธิดาถาวรเศรษฐ์กับจุลพรยังบินไปหาทักษิณที่ฮ่องกงเลย แล้วที่ประชาธิปไตยอะไรของคุณ คุณไม่อายบ้างเลยเนี่ย เห็นไหมแต่แอนเพราะฉะนั้นแล้วผมเห็นนี่มาตั้งนานแล้ว มันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละแอนเอ้ยไอ้คนที่มีหน้าที่จะต้องทำเสือกไม่ทำไอ้คนมีหน้าที่ต้องปกป้องชาติบ้านเมืองต้องรักษาความมั่นคงชาติเสือกไม่ทำ เสือกบอกว่าจะฟังแต่นโยบายรัฐบาลแล้วรัฐบาลที่มันเป็นทุกวันนี้เนี่ยคุณไม่มีกระบาลที่จะดูให้ออกเลยหรือว่ามันเป็นรัฐบาลอะไรมันเป็นรัฐบาลที่ถูกกดปุ่มมาจากเมืองนอก
อืม อ่า ใช่แล้วก็เป็นเพียงแค่เหมือนกับสมบัติผลัดกันชมเตะหมู
มันสมบัติผัดกันชมแล้ววันนี้เราโยงก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่น
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณก็ดูวันนี้ข่าวมันมีมาล่าสุด
ค่ะ
กรีก
อ่าค่ะ
ประเทศกรีกมันกำลังล้มละลายไซปรัสมันกำลังล้มละลายเพราะหนี้เยอะเหลือเกิน
ค่ะ
หนี้เยอะล้มละลายกรีกนี่มันกำลังเอารถไฟ ทุกขบวนทุกเส้นทางมาประมูลให้ต่างชาติมาประมูลเอาไป
ค่ะ
2,500 กิโล นี่เขาเรียกถ้าขายสมบัติกระทั่งรถไฟแล้วนี่นะมันจบแล้ว
อืม
แล้วเมืองไทยก็ใกล้แล้วนะ เพราะอี2 ล้านล้านบาทมาเนี่ย
ค่ะ
มันต้องโดนแน่นอน มันต้องโดนแน่นอนผมจะนงทำข่าวทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ผมจะให้ ปุจฉาตรงนี้แล้วผมจะวิสัชนาให้ดู
ค่ะ
เขาบอกว่าหนี้ประเทศไทยเนี่ย 60% หนี้ที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยกู้2 ล้านล้านแล้วเนี่ยจะตกประมาณ 60% ของ GDP
อืม
คำถามข้อแรก เขาบอกว่า ผมบอกไม่ใช่ 60% ผมบอกว่า
ค่ะ
อื
240% ทำไมผมตี
ม
ทำไมคะค่ะ
240% นง
ค่ะ
ไม่ใช่ 60% GDP ที่ผมตี 240% ก็เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ย
ค่ะ
มันเก็บภาษีทุก 100% มันเก็บภาษีได้ 30%
อืม
ของเราเก็บได้ 15% ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ของมัน30 ต่อ 100ของเรา15ไม่ของเราต้องคูณด้วย4
อืม
เป็น60ไงถูกไม่ถูก
อ่า
ถูกไหม
อืมค่ะ
พอคูณด้วย4มันเป็นเท่าไหร่ล่ะก็ 240% ไง
240
อ่า
เข้าใจยังไง
อ่า
นะเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ GDP เนี่ยนง ทุกๆ100 บาทที่มาจาก GDP เนี่ย รายได้จริงๆ 70% เนี่ยเป็นของต่างชาติ
อืม
เพราะ GDP การรวมมวลผลผลิตมวลทั่วประเทศไทย
ค่ะ
รวมการส่งออกรวมบริษัทรถยนต์รวมโน่นรวมนี่บริษัทฝรั่งที่มาตั้งโรงงานต่างๆหักเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย 70% เหลืออีก 30% คือ GDP ของคนไทย
ค่ะ
แล้ว 30% GDP ของไทยเนี่ย 20% ใน 30% นั้นคือ GDP ของคนรวย
อ่า
ของเสี่ยเจริญ
ค่ะ
ของเสี่ยธนิน
ค่ะ
ของประยุทธ์มหากิจสิริของเบียร์สิงห์ของโน่นของนี่นี่ 20% ของเขาของจิราธิวัฒน์
กระทิงแดง
กระทิงแดง
ค่ะ
20% อีก 10% คือของคนไทย นี่คือข้อเท็จจริงไอ้พวกนักเศรษฐศาสตร์เมืองไทยมันต้องกลับไปคิดใหม่ มันไปท่องสูตรของฝรั่งได้ยังไงผมถึงบอกว่า
ค่ะ
ถึงตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราตายกันหมด เศรษฐีมันไม่ตายหรอก เสี่ยธนินจะตายได้ยังไง ใช่ไหมเสี่ยธนินวันนี้ไปเกียเซียกับทักษิณเรียบร้อยแล้ว ที่ฮ่องกงเจรจากันเรียบร้อยหมดแล้วทุกคนเจรจาทักษิณหมดแล้วประเทศไทยมันจะเหลืออะไรตอนนี้ เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อ GDP เราเป็นอย่างนี้ข้อเท็จจริงก็คือว่าหนี้ไม่ใช่ 60% หนี้ของเรา 240% 240% ของ GDP เราจะมีปัญญาผ่อนคืนหนี้ได้ยังไง
ค่ะ อืม
เมื่อเราไม่มีปัญญาผ่อนคืนหนี้มันก็ต้องกลับเข้ามาสู่จุดสุดท้ายก็คือว่าขายทรัพย์สิน เราก็จะเหมือนกรีกในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จ้องอยู่แล้วนี่รถไฟไทยมีทรัพย์สิน มีที่ดินที่โน่น
ที่ดินเยอะที่สุด
ที่ดินค่ะใช่
ที่นี่ แล้วมันก็พยายามที่จะพัฒนาที่ดินทรัพย์สินของรถไฟจะพัฒนาที่มักกะสันให้มีโครงการคอมเพล็กซ์ แล้วมันไม่ใช่ของรัฐบาลไปละ เพราะมันพัฒนาเสร็จมันก็เซ้งให้เอกชนเอกชน มันก็จ่ายเงินใต้โต๊ะให้นักการเมืองถูกไม่ถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ส่วนที่จะต้องกลับคืนเข้าสู่รถไฟไทยเนี่ย
ค่ะ
100% เนี่ยกลับคืนได้ถึง 20% ก็เก่งไตหาแล้ว
อืม
ถูกไม่ถูก
ค่ะ
เท่ากับเอาทรัพย์สินของชาติเนี่ยไปผ่องให้คนรวย ให้คนที่มีอำนาจเหนือทางเศรษฐกิจเนี่ยให้มันรวยยิ่งขึ้นรวยยิ่งขึ้นรวยยิ่งขึ้น
อืม
ไซปรั
ค่ะ
สมันหักเงินกู้คนเลยมันหักเงินฝาก
เงิน
เงิน
คนเลยนะ
ฝากค่ะ
ฝาก
แอนฝากเงินในแบงก์ไซปรัส ล้านบาท มันบอกมันไม่ได้หักนะมันบอกล้านบาทเนี่ยเหลือเงินฝากจริงมันให้ได้แค่67 บาท
ทั้งๆที่เป็นเงินฝากเรา
ทั้งเงินฝากเราแล้วใน67
อ่า
บาทนะ30 บาท67 บาทห้ามถอน มันคืองี้ มันหายไปจาก100 บาทเนี่ยแอนฝากไว้ 100มันหักไป67มันให้เหลือ67หายไป33
ค่ะ
33เนี่ยมันบังคับให้เอาเงิน33 บาทเงินฝากแอนไปเป็นทุนของมัน ไปซื้อหุ้นมัน
หุ้น
เข้าใจไหมแล้วเหลือ67 บาท
ค่ะ
67 บาทนี่ใน30 บาทใน67 บาทเนี่ยห้ามถอน
ห้ามถอน เวรกรรม
<laughs> เวรกรรมมาก
คือฝากเงินแล้วยังต้องเสียตังค์ให้เขาอืม
นั่นล่ะ
แล้วเห็นบอกกรีซเองเนี่ยก็เตรียมจะขายพวกโบราณสถานของประเทศ
โอ้ มันขายหมด
ขายกิน
ค่ะ
มันขายโคลิเซียมมันขายโน่นขายนี่
โอ้ย
เมืองไทยอีกหน่อยจะต้องขายอยุธยานะ
โบราณสถานเต็มไปหมดใช่ไหมคะ
โบราณสถานเราก็เต็มไปหมดนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้
บ้าทั้งหมดนี่ แนแอนกับนงทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นจากนักการเมืองเมืองไทยนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นจากใครนะ
ใช่
เกิดขึ้นจากนักการเมืองทั้งนั้น อ้ายและอีทั้งนั้นที่นั่งในสภา
ค่ะ
ที่มาบอกว่าผมได้รับการเลือกตั้งมาที่มาบอกว่าทุกอย่างต้องจบในสภา
ค่ะ
ทุกชาติบ้านเมืองชิบหายทุกวันนี้ไม่ได้ชิบหายเพราะทหารไม่ได้ชิบหายเพราะระบบเผด็จการแต่ชิบหายเพราะนักการเมืองไทย ทุกคน ชี้หน้า โคตรเง่ามาได้หมดเลยทุกคน นี่ไงคือแต่เรื่องนี้ผมพูดมานานแล้วแอนไม่ใช่ผมเพิ่งจะพูด
อืม
แอนก็เห็นไม่ว่าผมจะขึ้นเวทีผมจะพูดในรายการสมัยก่อนในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ผมอธิบายให้ฟังหมดเลยทุกอย่าง มันซื้อเสียงเข้ามา เพื่อมามีอำนาจ
ค่ะ
เมื่อมีอำนาจมันก็ใช้อำนาจของมันนี้แสวงหาผลประโยชน์ออกมา หรือเมื่อมันแสวงหาผลประโยชน์สมัยก่อนแสวงหาผลประโยชน์ 10% 15% 5% 7% มาสมัยนี้ไม่ได้แค่แสวงหาผลประโยชน์จะเปลี่ยนประเทศไทยเพื่อยึดครองประเทศไทยตั้งเป็นราชวงศ์ของโคตรเหง้ามัน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวนี้คุณไปดูสิ คุณไปดูข้าราชการสิข้าราชการที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการทางด้าน กระบวนการยุติธรรมอยู่ในมือเขาหมด
ค่ะ
เพราะเขาซื้อเอาไว้ทหารบางคนเขาก็ซื้อเอาไว้ตำรวจที่เขาซื้อกับทั้งกรม อัยการนี่ซื้อใหญ่ๆ 2-3 คนหยุด อะไรที่ควรจะ ฟ้องก็ไม่ฟ้องอะไรที่ไม่ควรฟ้องก็ฟ้องมันผูกคอไว้เหมือนอย่างพวกเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พวกเราออกมาโวยวาย เขาล็อกหมด แล้วในที่สุดแล้ว ถ้าเขาเปลี่ยนสถาบันกษัตริย์ได้เขาก็จะเปลี่ยน
อืม
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนไม่ได้เขาก็ลดความสำคัญลงไปแล้วเขาซื้อเวลา เพราะเขาชอบพูดอยู่ตลอดเวลาว่าในหลวงเราอายุมากแล้ว
ค่ะ ก็แอนจำได้ก่อนหน้านี้ที่คุณสนธิออกมาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 48 49 หลายคนว่าโอ้ยมองโลกในแง่ร้ายสนธิเพ้อเจ้อ
7-8 ปีแล้วผมพูดมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้จริงหมดทุกเรื่อง
ค่ะ
อืม
จริงหมดทุกเรื่องเลยไม่มี ใช่ไหมอย่างกรณีผมเนี่ย ผมเอาเรื่องยายดาตอร์ปิโดมาพูด ปรากฏว่ามันบอกว่าผมเนี่ยหมิ่น ทั้งในเจตนาไม่ใช่
ค่ะ
สมศักดิ์เจียม
อ่า
โดนคดีอยู่อัยการ
ค่ะ
ไม่สั่งฟ้องสักที
ค่ะ
ล่าสุดบอกว่ายังต้องสืบพยานเพิ่ม มันสืบไปตลอด จักรภพเพ็ญแขมันสั่งไม่ฟ้อง จตุพรพรหมพันธ์ชุดพูดชัดมันก็สั่งไม่ฟ้องเข้าใจยัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันล็อกตรงนี้ถ้าใครต่อต้านระบบของมันระบอบของมันมันก็ใช้ กระบวนการ ยุติธรรมที่มันซื้อเอาไว้สั่งได้มาเล่นงานผม ผมถามคุณคำนี้ คุณบอกว่าอัยการสูงสุดเนี่ย เป็นคนเฉลิมออกมาปกป้องอัยการสูงสุด อัยการสูงสุดไม่เล่นการเมืองไม่จำเป็นต้องเล่นการเมืองหรอก แค่เป็นบอร์ดการบินไทยบอร์ดปตท.บอร์ดโน่นบอร์ดนี่ก็ต้องบริการการเมืองแล้ว ถูกไม่ถูก
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เล่นการเมืองคุณต้องไม่รับบอร์ดสิ
อ่า
คุณต้องไม่เป็นอะไรที่ไหนเลยแม้แต่นิดเดียวถูกไหมนี่ผมเพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วทุเรศพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ออกมาลาออกมาเพื่อมาเล่นการเมืองสมัครสสสมัครเป็นผู้ว่ากทมในพรรคเพื่อไทย
ผู้ว่า
ค่ะ
พอสอบไม่ได้สอบตกก็กลับเข้าไปอีก
ค่ะ
ผมถามว่าคุณกลับเข้าไปจากประวัติที่คุณเป็นคนพรรคเพื่อไทย แล้วคุณเป็นตำรวจแสดงว่าจิตใจคุณนี่ก็ต้องช่วยเพื่อไทยเต็มที่แล้วสิ
อืมค่ะ
ถูกไม่ถูกเห็นไหมเห็นชัดหรือยัง ว่ามันเลวขนาดไหน
มันไม่มีความละอายค่ะ
เฉลิมอยู่บำรุงเกิดมาขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีคมเป็นรองนายกรัฐมนตรีและคุมตำรวจพูดอย่างไม่อายปากว่าผมเป็นขี้ข้าทักษิณ
ยอมรับ
ยอมรับคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเอารูปติดผมมีวันนี้ได้เพราะพี่ให้
ยอมรับ เพราะพี่ให้
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
คำถามก็เลยกลับมาว่า คนไทยนี่ก็แปลกนะนั่งดูตาปิบๆ
เขาชอบ
ชอบ
ค่ะ
ก็สมน้ำหน้ามันไงผมถึงบอก และคนก็ชอบว่าผม ผมบอกว่าไม่มีทางแก้อะไรต้องให้ประเทศมันล่มสลายไปให้หมด
อืม
ให้มันรู้สึกกันซะมั่ง
อืม
ให้มันรู้สึกกันซะมั่ง ไอ้พวกเศรษฐีเหรอไอ้พวกไฮโซไอ้พวกที่ร่ำรวยพวกบริษัทใหญ่ๆเหรอ พวกที่ทำธุรกิจเหรอมันไม่เดือดร้อนนี่
ไม่เดือดร้อน
มันวิ่งแล้วมันก็ไปโน่นไปนี่มันเจรจาเสร็จเอ้าผมจ่ายค่าตรงให้มากขึ้นมันก็เข้าเป็นพวกเขาก็ได้งานมาทำ ทุกคนเห็นแก่เงินหมดตอนนี้คนไทยเป็นคนหน้าเงิน
ค่ะ ค่ะ
จบ
ค่ะ
แล้ว
แล้ว
ไม่มีความเกรงกลัวละอายต่อบาปด้วยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มี ยางไม่มีเลยคนไทยเดี๋ยวนี้
แล้วก็
ไม่มียาง
กำลังสนุกสนานกับสิ่งที่ตัวเองได้เล็กๆน้อยๆจากโครงการประชานิยมของรัฐบาลเป็น
ถูกต้อง
ไม่เสร็จกระดูก
ยาพิษที่ยอมกินแต่โดยดี
เหมือนกัน
อืม
ทั้งทุกพรรคการเมืองสันดานไม่มีเปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียวนิสัยเหมือนกันหมดทุกพรรคแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน เหมือนกันจริงๆวันนี้ให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็ทำอีรอบเดียวกับพรรคเพื่อไทยก็คือว่าถ้ากูจะเอาเรื่องนี้กูก็ยกมือตูมขึ้นไปถูกไม่ถูกกูไม่สนใจเพราะกูจะเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคน จำได้ไหม วาจาอมตะ ผมไม่เห็นด้วยนะแต่มันเป็นมติพรรค
อืมใช่
เข้าใจป่ะวาจาอมตะผมไม่เห็นด้วยนะแต่มันเป็นมติพรรค
ค่ะ มติพรรค
เป็นอย่างนั้นจริงๆแอน
ก็จงตายไปกับคำนี้
ก็กูพวกมึงก็ตายไปกับพรรคมึงกันแล้วกัน
ค่ะ
สมควรที่จะตายไปเลย
เร็วๆนี้แหละค่ะ
ผมไม่รู้
เพราะว่าปปชปปช
ปปชเอาเรื่องนี้เลยละกันนะคะพี่แอนล่าสุดเนี่ยวันนี้ปปชตั้งอนุไต่สวนทั้งคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพ
อ่าอ่า ค่ะ
กรณีโครงทุจริตโครงการก่อสร้างอาคารสถานีตำรวจทดแทน อาคารที่พักเจ้าหน้าที่ 396 แห่งทั่วประเทศ ก็จริงๆมีสองคำร้องก็ให้รวมเป็นเรื่องเดียว
ค่ะ เรื่องเดียวกัน
แล้วก็มีคนที่ถูกตั้งคณะกรรมการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเนี่ยก็มีคุณอภิสิทธิ์มีคุณสุเทพมีพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ มีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วแล้วก็อีกคนหนึ่งคือพลตำรวจโทสุพรพันเสือ
ครับ
นะคะ
พลตำรวจโทสุพรพันเสือเนี่ยพลตำรวจเอก เพรียวพันธ์ดามาพงษ์และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยโดนข้อหาบริหารสัญญา
ค่ะ
ค่ะอ่า
แต่ว่า คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเนี่ยโดนข้อหา ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 157 เป็นการรวมสัญญา
ค่ะ
คือทางตร.เขาเสนอให้แยกสัญญาแต่ทางนี้ส่งกลับไปบอกให้รวมสัญญา
ค่ะ
รวม
ค่ะ
นี่ 157นะต้องแยกให้ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนสุพร
เพรียวพันธ์
เพรียวพันธ์อดุลก็คือบริหารสัญญาก็คือว่าไปต่อสัญญาให้เขา
ไปต่อยอดอ่า
เพรียวพันธ์ต่อ ล่าสุดที่อดุลโดนเนี่ยทั้งอดุลนี่ปลายแถว
ค่ะ
แต่โดนก็เพราะว่าสัญญามันหมดมีนาแต่ไปต่อเขาอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
ก็ยังไปต่ออีกเดือนหนึ่งคำถามคือต่อทำไม
ต่อให้เขา
มันทำให้เกิดข้อกังขา ว่ามีการวิ่งเต้นให้ต่อหรือเปล่าต่อเพื่ออะไร
ค่ะ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากทำอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า มันเห็นชัดแล้วว่าโรงพักเนี่ยต่อสัญญาให้อีก6 เดือนก็ไม่เสร็จ อีกปีนึงก็ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อหมดสัญญามีนาก็ควรจะ ฟ้องทันที
ค่ะ
อืมค่ะ
ฟ้องทันทีเพราะฉะนั้นแล้ว สุพรพันเสือพลตำรวจโทสุพรพันเสือเป็นอดีตผู้บัญชาการส่งกำลังบำรุงโดนย้ายละ
ค่ะ
พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผบ.ตร.และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วโดนข้อหาบริหารสัญญา แต่ว่าอภิสิทธิ์และสุเทพโดนข้อหา เรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ละเว้น
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าการ รับเรื่องแล้วมาตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเนี่ยแสดงว่ามีมูลเขาถึงต้องรับ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีมูลเขาจะบอกว่าเขายกคำร้อง
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไม่ถูก
ใช่ค่ะ
การที่เขามายกคำร้องแล้วเขาตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อมาไต่สวนเนี่ยแล้วให้ท่านวิชามหากุล มาเป็นประธานในการไต่สวนแสดงว่าคดีมีมูล
อ่า
นะฮะแสดงว่าการซึ่งคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ มีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งให้รวมสัญญามีมูล
ค่ะ
แสดงว่าพลตำรวจโทสุพรพันเสือพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วบริหารสัญญาผิดพลาดมีมูล
อืม
น่าสนใจมาก
ต้องแนะให้คุณอภิสิทธิ์ดื่มน้ำด่างเครื่องที่บลูสกายขายอยู่บ้างนะคะ เพราะเดี๋ยวจะมีอายุไม่ถึงปปช.ชี้มูล
ชี้มูลใช่ไหม
ไม่หรอกคุณแต่ว่าผมก็เชื่อใจคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
ว่าเขาก็คงพร้อมเพราะว่าเขาพูดตลอดเวลา นะฮะ ว่าถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัว นะฮะผมก็ขอร้องว่าขอให้ปปชเนี่ยตัดสินเรื่องด้วยความตรงไปตรงมาผมคิดว่า ถ้าองค์กรอย่างเช่นปปชหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างกกตเนี่ยมันหมดหวังไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะกกตเนี่ยหมดหวังไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าปปช ว่าไปตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใครเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าสังคมจะดีขึ้นเยอะ สังคมจะดีขึ้นเยอะ
อืม อืม ค่ะ
หวังว่าค่ะ
ค่ะ
หวังว่าเลย
<laughs> หวังว่าค่ะ
อื
<laughs>
ม
ตอนนี้นอกจากจะเอาใจช่วยปปช.แล้วยังต้องจุดธูปด้วยค่ะ
จุดธูปใช่ไหม
จุดธูปช่วยด้วย
ช่วยด้วย
<laughs> ใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ